ครับมื้อนี้มาหว่านแหแล้วครับผมมื้อนี้ นี่ครับ มากับเซียนครับเซียนแห เซียนหาปลาครับ น้ำแห้งครับน้ำกำลังสีแห้ง แบบว่าน้ำน้ำสายแม่น้ำเองแห้งแต่อันนี้เป็นหลง น้ำแห้งเขาเจ้าสูบเฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับน้ำแห้ง
น้ำหวานเอามา แหจะได้มาขาดแต่ว่ะ มาเร็ว โอ้วัดจอวัด
ครับ อ้าว โอ้ดโอ้ยเส้นแหครับบ่ได้ปลดแหดีทำใด
ปีนก็นะ
เออน้ำบ่เลิกยังวะ
โอ้ยเปิดหนูแหม่เปิดกันว่าน้ำเพียงเอว
เออ
นึกว่าน้ำจะเลิกออกข้างบ้านไก่
น้ำบ่เลิก เบิ่งเบิ่งคู่คู่ดินเหรอเป็นตะหลายเป็นนั่นมันว่าเขาขุดดินหลอกไปทางอื่น
น้ำมันตื่นมันตื่น
น้ำใสนี่ปลาเห็นเฮาเด้
เห็นแล้ว
อ่า
โอ้ น้ำทั้งเนี้ย
อืม
ยางวานเดี๋ยวเหมือนชั่วโมงขึ้น บาทแรกก็บ่แตกนะครับบาทแรก
ทั้งสอง <laughs> เจ้าบ้านเจ้าบ้าน
โอ้ยเฮ็ดเลิกเว้ย ตั้งบาทสอง แต่ต้องเฮ็ดเลิกเว้ยแม่นบ่เออ เพียงคอแหละ
จวบ ลมบ่ลมบ่
บ่ บ่แข็งเป๊ก
ไอ้ ปลาข้าวปลาก้อยนี่เดี๋ยวทางออกแหเปิดเลย
บ่ออกบ่ว่าเลย บ่ออกนะ
บ่
ดินแบบนี้บ่ออก
เดี๋ยว
โอ้ยดินโอ้ยแปลนดีครับก็
เป็นเป็นเป็นถ้ามีขอนใหม่เป็นมีปรากฏบ่วะใช่ป่ะ
เออ
เนาะ
แฟน แฟนครับ โอ้ยแข็งปลูกเลย
<laughs> อ๋อมันบ่อนสิไดบางหนึ่งบ่อน
ไม่มีเลยเนี่ย
จ้ะ
โอ้มันเป็นรูปเป็นหมองตัวน่ะ
มองปลานินบ่
หมองมันเป็นโล้นๆลุกๆนะ
โอ้แต่ปรากฏอ่ะ เอาถือกับหม่องนึงก็สุดยอดตัว
เออ
ปรากฏมีไข่เดี๋ยวนี้ ต้มสมสดน้ำโกกโกกโกก ไม่หนูว่าอยู่นี่ไหม
โอ้ดินแข็งดี
ครับโอ้อีกไล่ คนเป็นเริ่มจิตจอบเพิ่งหาหลงแล้วครับผม
มามามา
หาหลง
ดินแข็งดีครับ
<laughs> ยังไงมีอาการซุนตะกักดักวะ
มาสู้เลย
บ่ซุนเลย <laughs> น้ำกว้างเป็นบักเอ้ยปันแม่น้ำเจ้าพระยาครับกว้างครับกว้างเนี่ยแต่น้ำบ่บ่ลึก ฮะไปยัง
หาหายาก
เด้อ ไปแล้วครับอีกคนหนึ่งครับย่างเขาหลงแล้วครับผม <laughs> ระวังหลงเด้อออกมาไปเด้อ
ซูนว่ะ
ฮะ โอซูนเลย เอาเอาขึ้นแล้ว ครับเดี๋ยว รอลุ้นน้ำกันครับผมจะได้ แบบใดครับปลาได้หลายบ่ ได้บ่ได้ลุ้นกันครับผม ครับ